สวัสดีครับ พบกับผมกายบ้านบึงกับสาระความรู้นอกโลกกับสิ่งลึกลับในจักรวาล สิ่งที่มนุษยชาติต้องการไขความลับของจักรวาล เรื่องราวที่น่ารู้กับห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้และร่วมไขความลับของจักรวาล วันนี้ผมขอนำเสนอตอน หลุมดำแห่งจักรวาล หลุมดำหรือชื่อในภาษาอังกฤษเรียกว่าแบล็คโฮลเป็นเทหวัตถุในเอกภพที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมาก ไม่มีอะไรออกจากบริเวณนี้ได้แม้แต่แสงยกเว้นหลุมดำด้วยกันเอง เราจึงมองไม่เห็นใจกลางของหลุมดำ หลุมดำจะมีพื้นที่หนึ่งที่เป็นขอบเขตของตัวเองเรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ หากมีวัตถุใดหลุดเข้าไปในขอบฟ้าเหตุการณ์ วัตถุนั้นจะต้องเร่งความเร็วให้ได้มากกว่าความเร็วแสง จึงจะหลุดออกมาได้ แต่เป็นไปไม่ได้เลยที่วัตถุจะมีความเร็วมากกว่าแสง วัตถุนั้นจึงไม่สามารถออกมาได้อีกต่อไป เมื่อดาวฤกษ์ที่มีมวลมหึมาแตกดับลง อาจก่อกำเนิดวัตถุที่ดำมืดที่สุด ทว่ามีอำนาจทำลายล้างสูงสุดไว้เบื้องหลัง นักดาราศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าหลุมดำ เราไม่สามารถมองเห็นหลุมดำได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ใดๆ เพราะหลุมดำไม่เปล่งแสงหรือรังสีเลย แต่เราสามารถค้นพบหลุมดำได้ด้วยกล้องโทรทัศน์วิทยุ หรือคลื่นแรงโน้มถ่วงของหลุมดำในเชิงทฤษฎีโครงการไลโก และปัจจุบันนี้เราค้นพบหลุมดำในจักรวาลแล้วอย่างน้อย 6 แห่ง หลุมดำเป็นซากที่สิ้นสลายของดาวฤกษ์ที่ถึงอายุขัยแล้ว สสารที่เคยประกอบกันเป็นดาวนั้นได้ถูกบีบอัดด้วยแรงดึงดูดของตนเอง จนเหลือเป็นเพียงมวลหนาแน่นที่มีขนาดเล็กยิ่งกว่านิวเคลียสของอะตอมเดียวซึ่งเรียกว่าภาวะเอกฐาน หลุมดำแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทคือ 1. หลุมดำมวลยวดยิ่ง เป็นหลุมดำในใจกลางของดาราจักร 2. หลุมดำขนาดกลาง 3. หลุมดำจากดาวฤกษ์ซึ่งเกิดจากการแตกดับของดาวฤกษ์ 4. หลุมดำขนาดจิ๋วหรือหลุมดำเชิงควอนตัมซึ่งเกิดในยุคฤกษ์แรกของเอกภพ แม้ว่าจะไม่สามารถมองเห็นภายในของหลุมดำได้ แต่ตัวมันก็แสดงการมีอยู่จริงผ่านการมีผลกระทบกับวัตถุที่อยู่ในวงโคจรนอกขอบฟ้าเหตุการณ์ ตัวอย่างเช่นหลุมดำอาจจะถูกสังเกตเห็นได้โดยการติดตามจากกลุ่มดาวที่อยู่ภายในศูนย์กลางหลุมดำ หรืออาจจะมีการสังเกตเห็นจากก๊าซจากดาวข้างเคียงที่ดึงดูดเข้าสู่หลุมดำ ก๊าซจะม้วนตัวเข้าสู่ภายในและจะร้อนขึ้นเรื่อยๆถึงอุณหภูมิสูงๆและมันจะปลดปล่อยรังสีขนาดใหญ่ที่สามารถตรวจจับได้ด้วยกล้องโทรทรรศน์ที่โคจรอยู่รอบโลก การสำรวจให้ผลทางวิทยาศาสตร์เห็นพ้องต้องกันว่าหลุมดำนั้นมีอยู่จริงในเอกภพ แนวคิดของวัตถุที่มีแรงดึงดูดมากพอที่จะกั้นไม่ให้แสงเดินทางออกไปนั้น ถูกเสนอโดยนักดาราศาสตร์มือสมัครเล่นชาวอังกฤษ จอร์จ มิเชล ในปี 1783 และต่อมาในปี 1795 นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส ปีเยร์ ซีมง ลาปลาซก็ได้ข้อสรุปเดียวกัน ตามความเข้าใจล่าสุด หลุมดำได้ถูกอธิบายโดยทางทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ซึ่งทำนายว่าเมื่อไหร่ที่มีมวลขนาดใหญ่มากในพื้นที่ขนาดเล็ก เส้นทางในพื้นที่ว่างนั้นจะถูกทำให้บิดเบี้ยวไปจนถึงศูนย์กลางของปริมาตร เพื่อไม่ให้วัตถุหรือรังสีใดๆสามารถออกมาได้ ขณะที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปอธิบายว่าหลุมดำเป็นพื้นที่ว่างที่มีความเป็นภาวะเอกฐานที่จุดศูนย์กลางและขอบฟ้าเหตุการณ์บริเวณขอบ คำอธิบายนี้เปลี่ยนไปเมื่อค้นพบกลศาสตร์ควอนตัม การค้นคว้าในหัวข้อนี้แสดงให้เห็นว่านอกจากหลุมดำจะดึงดูดวัตถุไว้ตลอดกาลแล้ว ยังมีการค่อยๆปลดปล่อยพลังงานภายใน เรียกว่ารังสีฮอว์คิง และอาจจะสิ้นสุดลงในที่สุด อย่างไรก็ตามยังไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับหลุมดำที่ถูกต้องตามทฤษฎีควอนตัม ก็จบไปแล้วครับกับรายการเจาะจักรวาลตอนที่ 1 พบกับสาระน่ารู้เรื่องราวในอวกาศ สิ่งที่มนุษยชาติต้องรู้และไขความลับของจักรวาล วันนี้ต้องขอจบรายการเจาะจักรวาลตอนหลุมดำเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ตอนหน้ากับผมกายบ้านบึงขอบคุณครับ